เอซ่าหน่อยเอาเริ่มได้
กราบสวัสดีครับ อยู่กับช่องปอนด์ปาล์ม ชาแนล วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในป่านี่คือบ้านของเรา
แคมปิ้งนะครับ
นี่คือกองไฟ
มีพัดลมด้วย
บ้านทำมาจากอะไรครับ
ทำมาจากเศษไม้แล้วก็ใบตองครับ แล้วก็
ใบตองเถาวัลย์ในสวนยางนะครับ เรามาทำแคมปิ้งกันที่สวนยาง ไหนน้องต้นปาล์มบรรยายหน่อยค่ะ
บรรยายคือว่าครับมีปีศาจตอนเราหนูได้ครับไม่รู้แล้วว่ามันจะตกใจจริงไหมครับ
ไหนลองเข้าไปนอนดูสิครับ สบายไหมคะตอนนี้ โอ้โหไหนลองนอนแคมปิ้งดิครับ ไหนพี่ปอนไหนลองนอนให้ดูสิครับ
ตกใจไหม
ตกใจเลยครับ
มันผี
ไหนพี่ปอนไหนนอนยังไงครับ ที่นอนครับเอาไปนอนทั้งคู่เลยครับ
กิน
โอ้พัดสบายเย็นสบายเลยครับ วันนี้ก็มีที่พักอีกที่หนึ่งนะครับ ใต้ต้นมังคุดทำแคมปิ้งกันครับ
และอย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ชื่อมากู้ชาแนลภาษาไทยเน้นๆครับ
เดี๋ยวเอาเร็ว อย่าลืมกดติดตามช่องปอนปาล์มชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แล้วก็มากู้ชาแนลด้วยนะครับ
บ๊ายบาย